อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับและสื่อมวลชนมุสลิมและสื่อกระแสหลักโครงการนิกะห์มูบาร็อกขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายร่วมงานวันแถลงข่าวโครงการนิกะห์มูบาร็อกและงานถักอรักถักใจสานสายใยสร้างครอบครัว เราจัดแถลงข่าวในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ในงานนี้มีการแสดง การแต่งงานในชุดปากีสถานเต็มรูปแบบรวมถึงมีการตัดสินการประกวดชุดอบายะหฺ หรือเสื้อคลุมสำหรับสตรีในการสวมใส่ขึ้นในมัสยิด โดยเราจะใช้เป็นครั้งแรกที่มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยก็จะถือเป็นชุดแรกและครั้งแรกของประเทศไทยขอเรียนเชิญทุกท่านไปร่วมงานแถลงข่าวกันนะครับขอบคุณครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์